สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เดี๋ยวแวะทักทายพี่เขาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแวะทักทายกันสักหน่อยนะครับ พี่จอดสวัสดีครับพี่จอด <laughs> จอดหน่อย ขอดูรถหน่อยครับ โอ้โชคดีเหลือเกินครับที่ผ่านมาเจอนะสวัสดีพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ต้อมครับ
อะไรนะครับ
ต้อมครับต้อม
ต้อมพี่ต้อมอ๋อ รับจ้างยำนา
ครับ
มากี่คันพี่
สามคันวันนี้ครับ
สามคันใช่ไหมพี่ทำไรเท่าไหร่
สองร้อยครับจำ
สองร้อยตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่ไหนพี่เนี่ย
ขายตะโพครับที่นี่
ไผ่ตะโพใช่ไหมผมหลงทางมาผมจะไป ไปบึงบ้านน่ะทางเส้นนี้มันไปออกไหนเนี่ย
บึงบ้าน ที่วิ่งถึงสามแยกสี่สี่แยกตลาดใช่ไหม
ครับครับ
เลี้ยวขวา
ครับ
ก็ยิงยิงตรงไปโผล่สายเอเชียเลยครับแล้วข้ามฟาก
มันจะไปออกตรงไหนครับตรงนี้
ทุ่งใหญ่
อ๋อไปออกทุ่งใหญ่เลยใช่ไหมอ๋อ
เลี้ยวขวาแล้วก็ยิงยาวเลย
อ๋อจะไปออกทุ่งใหญ่แล้วก็ผมก็เข้าบึงบ้าน
ไปทางไหนมาครับอ่ะ
ผมไปพิจิตรมาไปไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูก
อ๋อ
อันนั้น คูโบต้า
คูโบต้าครับสิบสี่แรง
ครับ สี่แรงโอเค
เจ็ดสิบห้า
คันนู้นล่ะคันนู้นล่ะ
นั้นยันมาครับสิบสอง
ยันมาร้อยยี่
ครับร้อยยี่นี่ร้อยห้า
โครงอะไรพี่
นกคงบางนามูเล้งครับ
ขาย่ำเกียร์อะไรเกียร์สองใช่ไหม
เกียร์สองครับอันนี้สยาม
อ๋อไอบางนาย่ำเกียร์สอง
บางนาเกียร์หนึ่ง
อ๋อโอเค
เก่งลมครับ
อ๋อ โอเค โอเคครับพี่ขอบคุณมากพี่
ครับครับผมมาลงมาเพื่อน
พี่ต้อมเนาะ
ครับผม
ไม่ไปได้ไม่ไปได้ครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันกันต่อนะครับ เจอกับพี่ต้อมนะครับวันนี้ไผ่ท่าโพนะครับผม เป็นยันมา ร้อยห้า ร้อยห้าสิบ อ๋อ นี่นะครับกับโครงสยามนะครับ นี่อีกคันนึงนะครับผม เป็นคูโบต้าร้อยสี่นะครับ อาร์ พี ร้อยสี่ กับโครงสยามนะครับ ทำอะไรละสองร้อยนะครับผม หลงทางนะครับ <laughs> จอดแวะถามทางพี่เขานะครับผม แบบนี้ก็มีด้วยนะครับหลงทางมาเจอนะครับ <laughs> บอกแล้วว่าอย่าให้ผมเจอนะรถไถ ผมเจอตรงไหนเป็นจำเป็นต้องจอดนะครับผม ไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะครับอย่าให้เจอนะ <laughs> นี่ลีลาไม่เบานะครับ ลีลาใช้ได้เลยนะพี่ต้อมนะ ไปไปไปเดี๋ยว เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูบางนาสักแป๊บนะครับว่า ทำอะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าดูพี่ต้อมก่อนเนาะ สักแป๊บนะครับ เอาเอาไม่นานเนาะเอาสักสิบ สิบกว่านาทีพอแล้วเนาะพอได้หอมปากหอมคอนะครับ เพราะว่าไม่ ยังไม่เคยเจอนะครับก็ทำความรู้จักทักทายกันสักหน่อยนะครับผม แต่ว่าคันนี้ ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับท่อแต่งเหมือนกันนะ โอ้ทางลื่นด้วย โอ้บางนานะอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ เราจะเดินไปสักหน่อย มีใครรู้จักไหมเนาะนี่ทางไผ่ท่าโพนะครับ มีมี เอฟ ซี ทางไผ่ท่าโพไหมนะ ถ้ามีถ้ารู้จักก็ทักทายกันหน่อยนะครับ แต่พี่ต้อมนี้เหมือนจะ ไม่รู้จักผมนะครับเนี่ย หรือว่าจะเคยดูผ่านๆหูผ่านตามานะครับแต่ว่า อาจจะไม่เคยเห็นหน้าผมนะครับ ไปไปเอื้อเอื้อ อ๋อถ้าเป็นยันมาถ้าถอดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ถอดไฟออกเนาะ ข้อเดิมนะครับอาจจะสงสัยแค่ ทะลวงเฉยๆนะครับแค่เอาเหล็กกระแทกให้มันโล่งเนาะ เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของนาสักหน่อยนะว่า ใจดีหรือเปล่านะครับ วันนี้น่าจะเจ้าของนานะผม ทักทายสักหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ขอดูรถจากแป๊บ พี่ชื่ออะไรเนี่ย พี่ชื่ออะไรครับ
ปราโมท
พี่โมดอ๋อพี่ปาโมดนะเป็นนักร้องเนี่ย ถามกี่ไร่ละยาย
ฮะ
กี่ไร่อะ
แปดไร่
สิบแปด
จ้ะ
ได้ข้าวดีไหมแถวนี้ ไร่ละเกียน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
คราวที่แล้วมันจัง ข้าวมันรก
แรง อ๋อมันรก
รก
อ๋อน่าเสียดายมาก เขาได้รายละเกียนกันหมดนะแถวบ้านผมก็
ทำข้าวอะไรกัน
ทำสี่หนึ่งอะไรเนี่ย สี่เก้าสี่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็
เนี่ยจะลงสี่เก้านะสู้หนาวป่ะไม่รู้
อ๋อ คันนี้เป็นบางนานะครับ กับ ยันมานะครับผม ร้อยยี่นะ โอ้สยมทั้งสองสองคันนะครับมีคูโบต้าคันเดียวนะครับ สยมก็คือสายยันมานะครับ เดี๋ยวอาจจะงงอีกอะไรคือสยมนอ คนโคกอะ มากับโครงบางนานะครับ ขุบของ อะไรเนี่ยไม่ชัดเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย เกิดอะไรขึ้นเนาะนี่เหนียวหรือเปล่า ดินโอบหรือเปล่านะ มาไม่ถึงสักทีเลยเนี่ย เดี๋ยวจะ ทักทายสักหน่อยนะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ พี่เขาชื่ออะไรเนาะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาไม่มา เจออะไรเนาะ ใช้เป็นคูโบต้า เอ็น แอล นะครับขนาดร้อยยี่รู้สึกว่า นี่นี่แหละเดี๋ยวจะไปถามเขา มันเป็นไรพี่ มันเป็นไร อ๋อ บูทแตกหรือเปล่า
ไปไหวลูก
ไอ้บูทขุบมันเหรอ
ฝากถุงแตก
อ๋อ ลองดูว่าพอไปได้ไหม <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ เป็นแค่แวะทักทายกันนะครับไม่แวะทักทายสิแวะถามทางนะครับ
ร้อน
<laughs>
ก็ถ่ายอยู่เฉยเลย
ใช้เป็นบางนาเนาะวิน สี่จุดห้า นะครับคันนี้แต่ว่าแต่งสวยนะครับ แต่งสิ่งแต่งสวยนะมี ชุดบังโคลน พี่ชุดบังโคลนนี่ไปสั่งมาจากไหนนี่
ไปอะไร รับสายอะไรอยู่พี่
อ๋อร้านทราย เขาให้ไอไอ เหล็กค้ำนี่มาด้วยเหรอ
ผมสั่งเอง
โอ้
เอง
โอ้ทำเอง โอ้สวยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนใกล้ๆชุดเท่าไหร่พี่หมดงบเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ใช่ละพันเจ็ด
อันนี้เส้นเท่าไหร่นะ
พันเจ็ด
พันเจ็ด บังโคลนล่ะ
โอนสองพัน
สองพันแล้วแล้วอันนี้ล่ะ
ตัวนี้เส้นละสี่ร้อยห้า
เป็นเก้าร้อย แล้วก็มีนี่อีก
ตัวนี้ก็เป็นเป็นงานไดนะแต่แต่ตัวนี้เป็นไดฟิล์มขาด
อ๋อ
เป็นไดฟิล์มกันเป็นไดคล้ายตัวนี้แหละแต่เป็นไดฟิล์มแต่ตัวนี้เป็นนี่จะเป็นไดไดแท้
เป็นเป็นไทเทเหมือนกัน อ๋อ โอ้สวยงามนะครับก็ ประมาณกี่พันเนาะเนี่ย หลาย <laughs> หลายสองพันนาทีพันแปดเนี่ย เส้นนี้พันแปด ก็เป็นตีไปเลยสี่พันห้าพัน หกพัน ประมาณหกพันเนาะสร้างเองนะครับ โอ้นี่อีก อันนี้กี่ร้อย
ตัวสามร้อยห้าสิบ
เนี่ยโอ้นิดเดียวได้สามร้อยห้าสิบนะครับได้ย่ำนาทั้งวันนะครับกว่าจะได้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย แหมแล้วก็ตัวนี้อีกนะครับสองตัวนี้ก็เจ็ดร้อยแล้วมั้งเนาะ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> ฮะ
พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมผมอยู่บึงบ้านครับ น่าจะเคยดูมั้ง
เคยเคยดูอยู่ พี่
รถรถไถทองคำครับ
เดี๋ยวผม ผมขอเพจไว้ติดตาม
อะไรนะครับ
พี่พี่พี่ไว้ลงไงลงเพจเหรอ
YouTube ครับ YouTube
อ๋อ
ช่องรถไถทองคำครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูครับ
อ่า <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเป็นแนวทางนะเพื่อนๆสำหรับคันนี้นะครับแต่งซิ่งแต่งสวยนะครับงบงบประมาณ เจ็ดพัน นะครับ บังโคลนนะครับตัวนี้ถ้าใจไม่รักจริง ทำไม่ได้นะครับนี่ ก็ถือว่าสวยงามเนาะ ผมนี่ลงมาเลยนะ คัน
ขาดทีผมจะหมุนโชว์ไปแล้วพี่มันมันขาด
ละ อ๋อกะว่าจะยกล้อโชว์สักหน่อย
ขาดขาดแตก
แม่ <laughs> เสียดายมากเลย น่าจะยกล้อโชว์นะครับ
ขามัน
อืม
มันขูดมันไหล
ครับ ก็คันนี้ก็เป็นสยามพัดบวก เครื่อง อาร์ พี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดิมไหมเครื่อง สปริง
เน้นใช้งานเน้นข้อตูด
อ๋อเน้นท่ออย่างเดียวแล้วก็มีเพื่อนๆทักมานะครับว่า ท่อ แบบนี้นะครับจะมีผลเสียอะไรกับเครื่องยนต์ไหมนะครับผมบอกว่ามีเลยนะครับ ข้อแรกก็คือ ต้องควักกระเป๋าตังค์นะครับที่ปัญหาใหญ่ๆก็คือโดนเมียด่านะครับผม <laughs> อะไรเนี่ยงานการยังไม่ได้เท่าไหร่เลยเนี่ยก็ ควักอีกแล้วนี่อย่างคันนี้เนี่ยหมดไปหกเจ็ดพันเนี่ย ย่ำนากี่วันนอกจะได้หกเจ็ดพันเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนั้นเออลืมถามพี่พี่ชื่ออะไร
พี่เบียร์ครับ
เบียร์
ครับ
อ๋อพี่เบียร์พี่โมด พี่ต้อมโอเคนะครับก็ทำความรู้จักทักทายไว้นะครับผม
ต้องครับ ตอนนี้ก็เฟิร์นแตกสยามพี่เบ้า
อะไรนะครับ
พี่เบ้าอีกคนนึงแต่มันจะมีคันพี่เบ้า
อ๋อทีมนี้มีสี่คัน
ครับ
โอเคนะเพื่อนๆ
เฟิร์นแตก
ครับ ลูกปืนแตก โอเคเนาะสวยงามนะครับสวยงาม อันนี้ก็จะถอดชุดเกราะออกแล้วนะครับ ถอดชุดเกราะออกก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะเพื่อนๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถามทาง แวะพูดคุยนะครับ ทำความรู้จักทักทายกันนะครับ เดี๋ยวขอมุมสวยๆหน่อยอ่ามุมนี้นะ โอเคเนาะเพื่อนๆแล้วก็วิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ เอายังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ